ว่าด้วยพระตถาคต คำว่ารู้ยิ่งในคำว่าตถาคตรู้ยิ่ง อธิบายว่าพระตถาคตรู้ยิ่ง คือทรงรู้แจ่มแจ้ง รู้เฉพาะ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า จุนทะ ถ้าแม้เรื่องอดีตเป็นเรื่องไม่จริง ไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ไม่พยากรณ์ เรื่องอดีตนั้นถ้าแม้เป็นเรื่องอดีตเป็นเรื่องจริงแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ไม่พยากรณ์อดีตนั้น ถ้าแม้เรื่องอดีตเป็นเรื่องจริงแท้ ทั้งประกอบด้วยประโยชน์ในเรื่องนั้น ตถาคตก็รู้จักการที่จะพยากรณ์ปัญหานั้น จุนทะ ถ้าแม้เรื่องอนาคต จุนทะถ้าแม้เรื่องปัจจุบัน เป็นเรื่องไม่จริง ไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ไม่พยากรณ์เรื่องปัจจุบันนั้น ถึงแม้เรื่องปัจจุบันเป็นเรื่องจริงแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ไม่พยากรณ์เรื่องปัจจุบันนั้น ถึงแม้เรื่องปัจจุบันเป็นเรื่องจริงแท้ ทั้งประกอบด้วยประโยชน์ในเรื่องนั้น ตถาคตก็รู้จักการที่จะพยากรณ์ปัญหานั้น จุนทะ ตถาคตเป็นกาลวาที ภูตวาที อัตถวาที ธรรมวาที วิญญวาที ในธรรมทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันด้วยประการฉนี้ เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าตถาคต จุนทะ อายตนะใดแล อันโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกอันหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์เห็นแล้ว ได้ยินแล้วทราบแล้วรู้แจ้งแล้วถึงแล้วเสาะหาแล้วพิจารณาแล้วด้วยใจ อายตนะทั้งหมดนั้นตถาคตรู้ยิ่งเองแล้วเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าตถาคต ตถาคตตรัสอย่างใด ทำอย่างนั้น ทำอย่างใดตรัสอย่างนั้น ตถาคตตรัสอย่างใดทำอย่างนั้น ทำอย่างใดตรัสอย่างนั้นด้วยประการฉนี้ เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าตถาคต จุนทะ ตถาคตทรงยิ่งใหญ่ ในโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ อันใครๆครอบงำไม่ได้ เป็นผู้เห็นโดยถ่องแท้ เป็นผู้ให้อำนาจเป็นไป เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าตถาคต รวมความว่า ตถาคตรู้ยิ่ง คำว่ารู้จักบุคคลนั้นผู้ดำรงอยู่ อธิบายว่า พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักบุคคลผู้กำลังดำรงอยู่ในโลกนี้ ด้วยอำนาจกรรมาภิสังขาร ว่าบุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินไปอย่างนั้นแล้ว หลังจากตายแล้วจักไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักบุคคลผู้กำลังดำรงอยู่ในโลกนี้ ด้วยอำนาจกรรมาภิสังขาร ว่าบุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายจะไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉาน พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักบุคคลผู้กำลังดำรงอยู่ในโลกนี้ ด้วยอำนาจกรรมาภิสังขารว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายจะไปเกิดในเปตวิสัย พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักบุคคลผู้กำลังดำรงอยู่ในโลกนี้ ด้วยอำนาจกรรมาภิสังขารว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายจักถือกำเนิดในหมู่มนุษย์ พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักบุคคลผู้กำลังดำรงอยู่ในโลกนี้ นี่เองด้วยอำนาจกรรมาภิสังขารว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า สารีบุตร เรากำหนดใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินไปทางนั้นแล้ว หลังจากตายจะไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เรากำหนดใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายจะไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉาน เรากำหนดใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายจะไปเกิดในเปตวิสัย เรากำหนดใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายจะถือกำเนิดในมนุษย์ เรากำหนดใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้ว หลังจากตายจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เรากำหนดใจของบุคคลบางคนในโลกนี้ ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น เป็นไปอย่างนั้น และดำเนินทางนั้นแล้วจะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะหมดสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่ง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน รวมความว่า รู้จักบุคคลนั้นผู้ดำรงอยู่ คำว่าผู้น้อมไปแล้วในคำว่าผู้น้อมไปแล้ว ผู้มีอากินจัญญายตนะสมบัตินั้น เป็นที่มุ่งหมาย อธิบายว่า ผู้น้อมไปสู่อากินจัญญายตนะสมบัติ คือน้อมไปโดยวิโมกข์น้อมไปในสมบัตินั้น น้อมไปสู่สมบัตินั้น มีสมบัตินั้นเป็นใหญ่ อีกในหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงทราบว่า บุคคลนี้น้อมใจไปในรูป น้อมใจไปในเสียง น้อมใจไปในกลิ่น น้อมใจไปในรส น้อมใจไปในโผฏฐัพพะ น้อมใจไปในตระกูล น้อมใจไปในหมู่คณะ น้อมใจไปในอาวาส น้อมใจไปในลาภน้อมใจไปในยศ น้อมใจไปในสรรเสริญ น้อมใจไปในสุข น้อมใจไปในจีวร น้อมใจไปในบิณฑบาต น้อมใจไปในเสนาสนะ น้อมใจไปในคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร น้อมใจไปในพระสูตร น้อมใจไปในพระวินัย น้อมใจไปในพระอภิธรรม น้อมใจไปในบังสุกูลิกังคทุดง ในวงเล็บสมาทานการนุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นวัด น้อมใจไปในเตจีวริกังคทุดง คือสมาทานการ ทรงไตรจีวรเป็นวัด น้อมใจไปในปิณฑปาติกังคธุดงค์ สมาทานการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด น้อมใจไปใน สัปปทานะจาริกังคธุดงค์ สมาทานการเที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับเป็นวัด น้อมใจไปในเอกาสนิกังคธุดงค์ สมาทานการนั่งฉันณอาสนะเดียวเป็นวัด น้อมใจไปในปิตะปินะทิกังคธุดงค์ สมาทานการฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัด น้อมใจไปในคลุปัจฉาภัตติกังคธุดงค์ สมาทาน การงดฉันอาหารมื้อหลังเป็นวัด น้อมใจไปในอารัญญิกังคธุดงค์ สมาทานการอยู่ป่าเป็นวัด น้อมใจไปในรุกขมูลลิกังคธุดงค์ สมาทานการถือโคนไม้เป็นวัด น้อมใจไปในอัมโพกาสิกังคธุดงค์ สมาทานการถืออยู่ที่แจ้งเป็นวัด น้อมใจไปในโสสานิกังคธุดงค์ สมาทานการอยู่ป่าช้าเป็นวัด น้อมใจไปในยถาสันทติกังคธุดงค์ สมาทานการอยู่ในเสนาสนะ ตามที่เขาจัดให้เป็นวัด น้อมใจไปใน เนสัชชิกังคธุดงค์ สมาทานการนั่งเป็นวัด น้อมใจไปในปฐมฌาน น้อมใจไปในทุติยฌาน น้อมใจไปในตติยฌาน น้อมใจไปในจตุตถฌาน น้อมใจไปในอากาสานัญจายตนะสมาบัติ น้อมใจไปในวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ น้อมใจไปในอกินจัญญายตนะสมาบัติ น้อมใจไปในเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ รวมความว่า ผู้น้อมไปแล้ว คำว่าผู้มีอกินจัญญายตนะสมาบัตินั้นเป็นที่มุ่งหมาย อธิบายว่า สำเร็จมาจากอกินจัญญายตนะสมาบัติ มีสมาบัตินั้นเป็นที่มุ่งหมาย มีกรรมเป็นที่มุ่งหมาย มีวิบากเป็นที่มุ่งหมาย หนักในกรรมหนักในปฏิสนธิ อีกประการหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงทราบว่า บุคคลนี้มีรูปเป็นที่มุ่งหมาย มีเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติเป็นที่มุ่งหมาย รวมความว่า ผู้น้อมไปแล้ว ผู้มีอกินจัญญายตนะสมาบัตินั้นเป็นที่มุ่งหมาย ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าโปสาละ ตถาคตรู้ยิ่งซึ่งวิญญาณนัตถิติทั้งหมด รู้จักบุคคลนั้นผู้ดำรงอยู่ผู้น้อมไปแล้ว ผู้มีอกินจัญญายตนะสมบัตินั้นเป็นที่มุ่งหมาย แปดสิบสี่ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า บุคคลนั้นรู้กัมมาภิสังขารว่าเป็นเหตุเกิด แห่งอกินจัญญายตนะสมบัติ รู้ อรูปราคะว่ามีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องผูกไว้ ครั้นรู้กรรมนั้นอย่างนี้แล้ว ออกจากสมบัตินั้น เห็นแจ้งธรรมที่เกิดในสมบัตินั้น ญาณนี้ ของพราหมณ์ผู้อยู่จบพรหมจรรย์นั้น เป็นญาณอันแท้จริง คำว่าบุคคลนั้นรู้กัมมาภิสังขารว่าเป็นเหตุเกิดแห่งอากินจัญญายตนะสมบัติ อธิบายว่า กัมมาภิสังขาร อันให้เป็นไปในอากินจัญญายตนะภพ ตรัสเรียกว่าเหตุเกิดแห่งอากินจัญญายตนะสมบัติ บุคคลนั้นรู้กัมมาภิสังขาร อันให้เป็นไปในอกินจัญญายตนะภพ ว่าเป็นเหตุเกิดแห่งอกินจัญญายตนะสมบัติ คือรู้ทราบเทียบเคียง พิจารณา ทำให้กระจ่างทำให้แจ่มแจ้งว่าเป็นเหตุเกาะติดเป็นเหตุผูกพัน เป็นเหตุพัวพัน รวมความว่าบุคคลนั้นรู้กัมมาภิสังขารว่าเป็นเหตุเกิดแห่งอกินจัญญายตนะสมบัติ คำว่ารู้อรูปราคะ ว่ามีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องผูกไว้ อธิบายว่า อรูปราคะ ตรัสเรียกว่าความเพลิดเพลินเป็นเครื่องผูกไว้ บุคคลนั้นรู้กรรมว่า เกาะติดเกี่ยวพัน พัวพันอยู่ด้วยอรูปราคะ คือรู้ทราบเทียบเคียง พิจารณา ทำให้กระจ่าง ทำให้แจ่มแจ้งอรูปราคะ ว่ามีความเพลิดเพลิน เป็นเครื่องผูกไว้ คือรู้ว่าเป็นเหตุเกาะติด เป็นเหตุผูกพัน เป็นเหตุพัวพัน คำว่า เป็นคำสนธิ คำว่านี้เป็นคำเชื่อมบทหน้ากับบทหลังเข้าด้วยกัน รวมความว่า รู้อรูปราคะ ว่ามีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องผูกไว้ คำว่าครั้นรู้กรรมนั้นอย่างนี้แล้ว อธิบายว่า ครั้นรู้ คือครั้นทราบเทียบเคียง พิจารณา ทำให้กระจ่าง ทำให้แจ่มแจ้งกรรมนั้นอย่างนี้แล้ว รวมความว่า ครั้นรู้กรรมอย่างนี้แล้ว คำว่าออกจากสมบัตินั้นในคำว่าออกจากสมบัตินั้น เห็นแจ้งธรรมที่เกิดในสมบัตินั้น อธิบายว่า บุคคลเข้าอกินจัญญายตนะสมบัติแล้ว ออกจากอกินจัญญายตนะสมบัตินั้น ก็เห็นแจ้ง คือแลเห็นมองดู เพ่งพินิจ พิจารณาเห็นธรรม คือจิตและเจตสิก ที่เกิดในอกินจัญญายตนะสมบัตินั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นโรคเป็นของที่ต้องสลัดออกไป รวมความว่าออกจากสมบัตินั้น เห็นแจ้งธรรมที่เกิดในสมบัตินั้น คำว่าญาณนี้นั้นเป็นญาณอันแท้จริง อธิบายว่า ญาณนี้ของบุคคลนั้น จริงแท้แน่นอนไม่ผิดเพี้ยน รวมความว่าญาณนี้นั้นเป็นญาณอันแท้จริง คำว่าของพราหมณ์ในคำว่าของพราหมณ์ผู้อยู่จบพรหมจรรย์ อธิบายว่าที่ชื่อว่าพราหมณ์ เพราะเป็นผู้ลอยธรรมเจ็ดประการได้แล้ว ผู้ไม่มีตัณหา และทิฏฐิอาศัยเป็นผู้มั่นคง บัณฑิตเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ คำว่าของพราหมณ์ผู้อยู่จบพรหมจรรย์อธิบายว่า พระเสขะเจ็ดจำพวก รวมทั้งกัลยาณปุถุชน ย่อมอยู่ อยู่ร่วม อยู่อาศัย อยู่ครองเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง พระอรหันต์อยู่จบแล้ว ทำกิจที่ควรทำแล้ว ปลงภาระ บรรลุถึงประโยชน์ตนแล้วโดยลำดับ หมดสิ้นสังโยชน์ในภพแล้ว หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้ชอบ พระอรหันต์นั้นอยู่ในอริยวาสธรรมแล้ว ประพฤติจรณธรรมแล้ว ท่านไม่มีการเวียนเกิดเวียนแก่ เวียนตาย และภพใหม่ก็ไม่มีอีก รวมความว่า ของพราหมณ์ผู้อยู่จบพรหมจรรย์ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่า บุคคลนั้นรู้กรรมาภิสังขารว่าเป็นเหตุเกิด แห่งอกินจัญญายตนะสมบัติ รู้อรูปราคะว่ามีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องผูกไว้ ครั้นรู้กรรมนั้นอย่างนี้แล้ว ออกจากสมบัตินั้น เห็นแจ้งธรรมที่เกิดในสมบัตินั้น ญาณนี้ของพราหมณ์ผู้อยู่จบพรหมจรรย์นั้น เป็นญาณอันแท้จริง พร้อมกับการจบคาถา โปสารมานพ โดยประกาศว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวก โปสาลมนวปัญหานิเทศที่สิบสี่จบ